เราก็ยังมีช่องทางในการลงทุนเพิ่มเติมนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยประชาสัมพันธ์เรื่องของ อี ที เอฟ ที่เข้ามากองทุนเปิด UHERO อี ที เอฟ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูในรายละเอียดกัน UHERO นะครับ คือกองทุนเปิด ยูไนเต็ด ฮีโร่ อี ที เอฟ ครับ เริ่มเข้าซื้อขายในตลาดหุ้นไทย วันนี้วันแรกนะครับ เป็น อี ที เอฟ ที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของ Global X Video Game and eSport อี ที เอฟ นะครับ จดทะเบียนซื้อขายใน NASDAQ ของสหรัฐนะครับ ถือเป็น Thematic อี ที เอฟ ตัวแรกที่ซื้อขายในตลาดหุ้นไทย เป็นการสร้างโอกาสเติบโตไปกับกลุ่มธุรกิจเกมระดับโลกนะครับ ผ่านตลาดหุ้นไทย ความพิเศษของ อี ที เอฟ UHERO คือบัญชีกองทุนรวมนะครับ ท่านที่สนใจเนี่ยนะฮะ ถ้าอยากซื้อผ่านบัญชีหุ้น ท่านที่มีบัญชีหุ้นอยู่แล้ว เข้าไปที่ Streaming นะครับ แล้วก็ search หานะครับคำว่า UHERO เหมือนตัวหุ้นตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ซื้อขายได้ปกติเหมือนกับหุ้นตัวหนึ่งเลย ส่วนท่านที่ยังไม่มีบัญชีหุ้นนะครับ ต้องไปเปิดบัญชีหุ้นก่อน แต่ถ้าหากมีบัญชีกองทุนรวมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อ UHERO ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ผ่านธนาคารทหารไทยธนชาติ ตัวแทนจำหน่ายที่บลจ.แต่งตั้ง หรือว่าที่บลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการลงทุนใหม่ๆฮะ
ถือว่าเป็นลงทุนที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนแล้วค่ะ